ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนออนไลน์ สุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้ Kru Benz จะมาสอนเรื่องการปฐมพยาบาล จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนกล่องปฐมพยาบาล เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่ากล่องปฐมพยาบาลฉุกเฉินเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องมีติดบ้าน หรือหากเดินทางไปไหนก็ควรจะต้องมีติดตัวไปด้วยเสมอ ในกล่องปฐมพยาบาลฉุกเฉินจะมีอุปกรณ์จำเป็นหลายอย่าง เช่น ยา ยาแก้ปวด ยาแก้ท้องเสีย ยาแก้เมารถ สำลี ใช้คู่กับยาฆ่าเชื้อ แอลกอฮอล์ เพื่อทำความสะอาดแผล กรรไกร พลาสเตอร์ยา พลาสเตอร์ยาใช้สำหรับปิดแผลป้องกันเชื้อโรค ผ้าพันแผล เป็นผ้ายืด ใช้ในกรณีเกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อ หรือใช้เป็นผ้าดามกระดูก ถุงมือ เพื่อป้องกันไม่ให้สัมผัสถูกเลือด หรือสารคัดหลั่ง เห็นไหมคะ ว่ากล่องปฐมพยาบาลฉุกเฉิน มีอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถช่วยชีวิตจากการบาดเจ็บ หรือเจ็บป่วยได้ในเบื้องต้น อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะอยู่บ้าน หรือออกเดินทางไปไหน ควรจะต้องพกกล่องปฐมพยาบาลฉุกเฉินไปด้วย และถ้าหากเกิดเหตุที่เราไม่สามารถช่วยได้ ก็ให้เพื่อนๆโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า โทรฟรี แต่อย่าโทรเล่นนะ
โอ้ยเจ็บจังเลยอะ
อ๋อกล้า เป็นอะไรไปอะ
พี่พายุผมจักรยานล้มอ่ะแขนขยับไม่ได้เลยอะ
กล้า ไม่ต้องกลัวนะ มีพี่อยู่ทั้งคน อุ้มพี่ขออุปกรณ์หน่อย
ฮะ
อ๋อ เราต้องรีบห้ามเลือดก่อน ด้วยการกดบาดแผลโดยตรง โดยใช้ผ้าที่สะอาด พับเป็นเหลี่ยมหลายๆชิ้นกดลงบนแผลอย่างน้อย
ครับ
สิบ นาที เพื่อให้เลือดแข็งตัว หากวิธีแรกไม่ได้ผล ให้กดตรงจุดที่หลอดเลือดแดงไปเลี้ยงส่วนที่เกิดแผลแทน โดยให้หาชีพจรเหนือบาดแผล ยกส่วนที่มีบาดแผลให้สูงขึ้น เพื่อให้เลือดไหลมาบริเวณนั้นช้าลง และให้ศีรษะอยู่ในระดับต่ำ
ในกรณีที่พบอุบัติเหตุและมีผู้ป่วยควรช่วยเหลืออย่างไร สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อพบอุบัติเหตุและมีผู้ป่วย คือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่บาดเจ็บด้วยตัวเอง เพราะอาจทำให้ผู้ป่วยฉุกเฉินบาดเจ็บมากขึ้นได้ แต่หากผู้ป่วยฉุกเฉินมีเลือดออกมาก ให้ทำการปฐมพยาบาลโดยการห้ามเลือดแต่อย่ากดจนซีดเขียว ส่วนภาวะเลือดออกภายใน การห้ามเลือดอาจทำได้ยากแต่สามารถช่วยปฐมพยาบาลเพื่อลดความรุนแรงได้ คือให้ผู้ป่วยพักในท่าที่สบายที่สุด กล่องปฐมพยาบาลจึงมีความจำเป็นอย่างมากในการเดินทาง เพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หากเรามีกล่องปฐมพยาบาลจะช่วยลดความสูญเสียในการเกิดอุบัติเหตุ เพราะกล่องปฐมพยาบาลมีอุปกรณ์เบื้องต้นสำหรับช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทำให้เราสามารถช่วยเหลือและปฐมพยาบาลผู้ป่วยเบื้องต้นก่อนได้ น้องพายุเกิดอะไรขึ้นล่ะนั่นน่ะ
อ๋อ น้องกล้ารถจักรยานล้มนะคะ แขนขยับไม่ได้ แต่พายุก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ อุ้ยเก่งมากน้องพายุ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเป็นหน้าที่ของลุงเอง เดี๋ยวลุงจะพาน้องกล้าไปส่งโรงพยาบาลและโทรบอกคุณพ่อคุณแม่ของน้องกล้าเอง
ขอบคุณนะคะคุณลุงไปกลับบ้านเรากันเถอะอุ้ม
เออไม่เป็นไรคนไทยต้องช่วยเหลือกัน
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ จากการที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการปฐมพยาบาลไปแล้ว เด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนของเรานะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ